สวัสดีครับพบเกม Darkest Dungeon สอง part ที่ สี่สิบแปด นะครับไปลุยกันต่อ โอเค ได้เวลาสู้กับสมองอีกครั้ง ป่ะ ลุยกันเถอะ โอเค ไปกันลุยกันเลย
At last, the great ziggurat, temple of failure and regret.
แม่แผนที่ไม่มี อะไรเลย อันนี้เราน่าจะเปลี่ยนได้มั้ง เปลี่ยนเป็นอะไรอะรูรานัมเหรอ แต่มีขวดเดียวเองนะ ไม่ต้องเปลี่ยนใช้ไป ไปสู่ภูเขา รถม้าเราไอ้นี่ เก่งอยู่ โอเคศึกแรก เพื่อเอา memory สวัสดีครับ สู้อยู่แล้ว แต่ผลลัพธ์พิเศษมีอะไรไหม ไม่มี อือหือ ชึบ ปรับเข้าให้ อือหือ ตีเทอร์เรอร์ อืม เอาไปเลยคู่หนึ่งทั้งคู่ Come on โอ้โห ได้ ได้เลย เอาไป โอ้ ตีพลาด อุ้ยหายหมดเลย โอ้ย
Mistimed, misdirected.
เอาไป
Victory supposes strategy. Press on.
อันนี้ช่วยได้ หนึ่งตัว ตายซะ โอเค ไม่มีผลอะไร ไปต่อ ป้าป้าป้า สู่บอสสมอง
Behold,
ขอให้ชนะด้วยเถิด
the source of the stain,
แต่ เลือดมันเพิ่มมายี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
gateway to incomprehensible
เอ้า มันให้แต่ <laughs> ใช้ไม่ได้
emptiness.
มันให้นะ แต่มันเราใช้ไม่ได้ สวัสดีครับ โอ้
The mind must be freed of its self-imposed incarceration.
ผมต้องเล็งไอ้นี่ ก่อน โอเค ตีประชิด ตีเมเลใช้ไม่ได้ แต่ทีมเราเน้นไปที่ตีไอ้นี่ ตีหมู่ อืม
A slow dissection, an unavoidable end.
อืม พูดฟ้าผ่า
Trammeled, trapped, held captive by fear.
อืม อืม โอเค อันนี้ห้าม heal strength ถ้าจะไม่ผิด โอเค อืม
The fiend's strength dwindles.
อู้จะตายเอานั่นน่ะ อืม อืม เผามันไปเลย ตายละไอตัวหลัง แล้วเราก็มาที่ เอ่อ ฆ่าตัวฮิวต่อ โอเค คราวนี้เมเลเราใช้ได้สบายๆ โอ้โห ฟ้าผ่า เมเลใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา เพราะเราเป็น อันนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ อืม เท่ากันเลยเว้ย อืม ป้องกันไว้ อืม หก ไม่รีซิส
Hold fast,
โอ้โห
for who knows what lurks in the beyond.
เจ็บเอาเรื่อง อื้อหือเจ็บเจ็บเจ็บ ห้ามฮิวโหแม่งออกลายอันสุดท้ายด้วยนะ เทคเอมเข้าไป เผา โอ้ยยังจะโดนอีก
Steady yourself.
อื อเจ็บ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  ห้ามตีใกล้ไม่ใช่ปัญหา เพราะเราเป็น ตัวตีไก่ทั้งหมด
Relief comes rarely in these times.
อืม จะมาเกลียดอะไรตอนนี้
Savor it.
ฟ้าผ่าลำไร เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน ทันใด ถ้าทางจะยังร้อนไม่พอเพิ่มความร้อนเข้าไปหน่อย ไปฉันสิ ห้ามตีประชิด ไม่มีตัวตีประชิดหรอก อื
A brilliant conclusion.
ม โอเค
A little help impeccably timed.
เรียบร้อยจัดไปเพื่อน เต็ม
There is comfort in company.
เออ หิว ไอ้นั่นตายละ เดี๋ยวขึ้นหน้าเลย อ้าว โอ้ ห้ามตีประชิด แล้วไง อ้าว ลืมไป รันเวย์ตีประชิด <laughs> ทำไงได้ก็นี่ไป แต่ว่า แมนแอนอาร์มเราตีประชิดได้จากการ <laughs> Retribution
A small foundation of trust.
อือฮึ
Bravo!
Bravo หายตัวครับ ยิ่งกว่าแบ็กแมน เอาไปอีก
This is no time to falter.
โอ้ตายเลยแจ่มมาก
At last,
ตู
the world's mind is free to remember a time before the cancerous corruption.
สมองบิน บอกแล้วอย่าคิดเยอะ ปวดหัว <laughs>
The Shadow's advance has been halted.
เรียบร้อย โดนลดแคนเดิลเพราะใช้ไฟที่ช่วย
For a time.
ไม่แปลก โอเค ไป ไปหา After Hope กัน เพื่อเอา Memory
We travel through the incalculable dimensions of human weakness.
โอเค ไปที่ Memory
Memory is the hearth that warms the mind.
มีอะไร บ้าง Turn Start Dot บวก อ๋อ อืม ก็ไม่ค่อยดีนะ แต่ใส่ใส่ก่อน แต่เราใส่นี่ได้ เพิ่มไฟ
A fleeting impression, a flickering light.
อ่า Turn Start ให้นี่แล้วกัน
Bask for a moment in the light of distant days.
ถ้า Food Item บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นี่ไป
When all is lost, we cling to what we can remember.
อ่า ดูดิ Runaway จะได้สีอะไร Survivor
Permutations of an idea, iterations of a soul.
ชีวิตรักความสวยงาม เฮ้ย Survivor ว่ะ
The more they have to hold on to, the harder they will fight.
More Memory
Sun-dappled roads winding through ancient forests, our murmured conversations in the coach.
โอเค
We were close then. A little more light, a little more strength.
Pass Resist ไฟ Burning Skill บวกไฟ โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ เหลือตังค์แค่นี้ นี่ใช่ไหม เออ แล้วก็สุ่มกาชา
To recall a thing is to make it real once more.
อันนี้จะเป็น in item ลด combat item ไปที่รถดีกว่า อ่ะ ticket ดิ
Reticent at first, the farmers grew to appreciate our interest in their lifestyle and their lands.
Turn start นี่ แล้วก็ถ้าเกิด มิดอ๋อ แกนหรือ หรือนี้ อ๋อ
A drop of sanity in a sea of madness.
On entering the door จะ โอ้ <laughs> Turn start the battle remove อ๋อ โอเค โอเคครับ สำหรับ Darkest Dungeon สอง part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ